ต้องรู้สึกดีใจมากๆอยู่แล้วครับผมแล้วก็รู้สึกที่ทางแบรนด์ลูกค้าได้ไว้วางใจให้เราเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ฝาก ฝากพวกเราแบบดูแลแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวแทนเป็นกระบอกเสียงในความ
อืม
ความดีของผลิตภัณฑ์คุณภาพของผลิตภัณฑ์ครับผมรู้สึกดีมากๆ
อืม ครับ ก็ต้องขอบคุณทุกๆแบรนด์เลยนะครับ ที่เลือกให้ผมกับเฮียมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับก็
อืม
ถ้ามี <laughs> แบรนด์ไหนสนใจอีกก็ <laughs> ฝากด้วยนะครับ
โฆษณาตัวเองเลยเหรอฝากด้วย
เออ
จริงๆงานคู่อย่างนี้เรากวาดไปถึงเจ็ดหลักเลยไหมคะหรือว่าจะเป็นแปดหลักเลยไหมในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
โหต้องอยู่ที่ผู้จัดการพี่ออปชั่นนะครับผม
อืม อืม
อืม
ครับ
<laughs> ครับ
แสดงว่าเราพร้อมรับตลอดเลยใช่ไหม
แต่
ก็ถ้ามีเข้ามาก็ยินดีรับเสมอเลยครับ
ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าแต่ละตัวก็จะมีสรรพคุณของมันถ้าผลิตภัณฑ์ดีเราก็อยากจะรับครับผม
อืม
อืม ทุกวันนี้ทำงานทุกวันเลยไหมคะเจ็ดวันมีวันหยุดไหม
ยังเลย
อืม
อืม ไม่มีเลยครับ
เป็นอย่างนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะ
เออ
ของเรื่อง
แต่ว่า
แต่สนุกนะฮะไม่ได้
เพิ่งมี
ไปชาร์จพลังมาแล้วหรือเปล่าคะ
แบบว่าอยากจะ อะไรนะครับ
แต่ไปชาร์จพลังมาแล้วหรือเปล่า
ใช่
ใช่กลับไปชาร์จพลังมาแล้วครับผม
ไปชาร์จมาแล้วครับ สี่วันครับ
สี่วันทำการครับ
เออ
อืม
อันนี้เป็นตามสัญญาเนาะที่ที่เราสัญญากับน้องเนาะว่า
อะไรนะครับ
ถ้าครบห้าแสนห้าแสน follower จะพาไป
ใช่ใช่
อืม
ใช่เราเคยคุยตอนในไลฟ์ว่าห้าแสนเนี่ยไปเชียงรายแล้วเรา
เออ
เรียกเขาเรียกว่าอะไรอะเทียบไปกับ double date ไปเลยเป็น สามร้อยเค กับ ห้าร้อยเค ครับ
เดี๋ยวจะ
อืม
ใช่
ถึงร้านแล้วจะไปไหนอีกไหมคะ
เอาจริงไหมพี่ยังไม่ได้คิดเลยอะ
เออ
ต้องรีบคิดแล้วนะ
หนูนิวหนูอยากไปไหนไหมหนูบอกเขาเลยตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้ถึงถึงคิวหนูครับถึงคิวหนูว่าจะพาเฮียไปไหน
อืม ต่อต่อไปเป็นตาผมครับ
เอาล่ะ
ผมก็กลับไปคิดก่อนนะครับ แต่จริงๆก็มีคิดไว้บ้างแล้วแหละครับแต่ว่ายังไม่ confirm
เออ
ไปไหนอะ
ไม่บอกไม่บอกอยู่แล้ว
อ๋อ ไม่หลุดเลยเหรอ
ไม่หลุด
เออ เอออะย้อนย้อนกลับไปทริปเชียงรายทริปนี้เป็นไงบ้างคะพี่ซี
เป็นไงบ้างครับ
ดีมากๆเลยครับ ดีแบบว่า ดีทั้งสี่วันเลย ทั้งแบบ
เออ
ไปเที่ยวไปพักที่รีสอร์ท และที่รีสอร์ทก็แบบสวยมากๆครับ
เออ
แล้วก็แพงมากๆด้วย
คุณไปบอกเขาอีกแล้วว่าแพงอะ
ทำไมเรื่อง
ไม่แพงอะไรแพงมาก
เออ เออ
เออ
แล้วก็เฮียก็พาไป ไหว้คุณพ่อคุณแม่ด้วยครับ
อื ม
พูดอย่างว่าคุณพ่อแม่เขิน
เออมันเออ
พาไปเจอครอบครัวครับ
moment มันเป็นยังไงตอนนั้นตอนที่ไปเจอพ่อแม่เขา
โอ้ยตอนแรกที่ผม
เอออยากรู้เหมือนกัน
ที่ผม
นี่ก็ยังไม่ได้ทำเนาะแบบจริงจัง
ที่ผมตอนที่ลงจากรถนะครับเกรงมากครับเพราะว่าไม่เคยเจอคุณพ่อคุณแม่เฮีย
เกรงจำได้ว่าเกรง น้องเดินเกรง
ไม่เคยเจอคนในครอบครัวเฮียมาก่อนเลย แต่พอได้ลองคุยครับ ก็อุ๊ยทุกคนแบบน่ารักมากใจดีมากๆเลยครับ คุณแม่ก็แบบ
เออ
อยู่แล้วแบบใจดีเหมือนคุณแม่ผมเลย
เออเฮียเฮียอ่ะ
นี่ นี่ บางอย่างเรารู้สึกว่า ใจดีกว่าลูกตัวเองอีก
เออแสดงแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เอ็นดูน้อง
ตอนเอาจริงตอนแรกเรารู้สึกว่า ปกติพ่อแม่พูดน้อยแต่แบบครั้งเนี้ยแบบ
อืม
เอาแขกมาบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็คุยเยอะแล้วก็เป็นห่วงแบบเป็นใยหรือถามทบไทยถามเนี่ยมากกว่าทุกครั้งที่แบบพาคนอื่นไปอะไรเงี้ยเพราะว่าคนอื่นก็เคยไปแล้วในดูมันดี
อืมมัน เออคือพิ
อืม
พี่ซี
พิเศษสุดเลย
ตอนตอนแนะนำนี่คือแนะนำน้องว่ายังไงคะ
แนะนำน้องว่ายังไง
เออ
แนะนำแนะนำน้องกับที่บ้านว่ายังไง
แนะนำน้องจริงๆรู้จักตั้งนานแล้วครับคุณพ่อคุณแม่รู้จักตั้งนานอยู่แล้วว่าว่าเล่นซีรีส์ด้วยกันทำงานด้วยกันแนะนำก็บอกว่าก็เป็นเป็นน้องที่น่ารักเราก็บอกว่าเป็นน้องที่น่ารักก็ฝากด้วยครับอะไรเงี้ยแล้วนอกนั้นก็เป็นสไตล์คุณพ่อคุณแม่เลยฮะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ผมไม่ค่อยแบบโซเชียลอยู่แล้วอะใช่
อืม อ่า
อืม
แต่ครั้งนี้ก็ยอมแบบมีโซเชียลนิดนึง
อืม
อ่า
แม่บอกไม่ถ่ายแม่ไม่ถ่ายอย่างเงี้ย
อืม <laughs>
ใช่
<laughs> เออเขาเรียกหนูอะไรลูก
อืมก็เรียกเรียกหนูนิว
หนูนิว
หนูนิว
ครับ
อ๋อ
น่ารักมากเลยครับแล้วแบบผมชอบที่คุณพ่อเฮียทำอาหารอร่อยมากแล้วแบบ
ผมบอกแล้วผมว่าผมพูดจริงครับ
ทำอร่อยมากๆจริงๆครับแล้วแบบมีมื้อหนึ่งที่คุณพ่อทำแกงขนุนครับแล้วผมแบบไม่เคยกินแกงขนุนมาก่อนเลย
<laughs> อืม
<laughs> อันนี้ตลกดี
อืม
พอได้กินแล้วแบบผมก็ชอบครับแล้วแบบพอจะกลับปุ๊บคุณพ่อก็ทำให้อีกมื้อหนึ่งครับแบบเห็นว่าผมชอบคุณพ่อก็เลยทำให้
อืม
ใช่อันนี้ก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าว่าพ่อเอาใจเหรอ
เออ
น่ารักมากเลยครับ
นอกจากครอบ
น่ารักน่ารัก
ที่
ในครอบครัวแล้วค่ะเห็นว่ามีออกนงออกเดทอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเดทกันที่ไหนบ้างคะ
ไปเดทที่เอ่อเชียงแสนครับผมไปเอ่อ
อืม
Four Seasons ครับก็เป็นเป็นสถานที่ที่เราอยากไปมานานแล้วใช่เรารู้สึกว่ามันเราอยากดื่มด่ำธรรมชาติแล้วทางทางรีสอร์ทเองมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น camping แบบ camping บนดอยจริงๆแล้วมันมีที่จริงมันถ้าถ้าคำนวณอะคำนวณในในแพ็กเกจอะเรารู้สึกว่าราคามันคุ้ม
อืม
ใช่ในแพ็กเกจนะแต่
อืม
อืม
เขาแบบรวมแพ็กเกจมันเป็นราคานี้
เออ
ถ้ารวมมันรู้สึกว่าราคาคุ้มอยู่แต่ถ้าเป็นที่พักแบบนอนคืนเดียวอะไม่คุ้มครับแต่เรารู้สึกว่าอาหารการกินหรือว่ากิจกิจกรรมที่เขาจัดให้หรือว่ามีกิจกรรมอื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่คุ้มคุ้มค่ามากๆแล้วก็การจัดแต่งสไตล์ผมถามว่าใครเป็นคนออกแบบสถาปัตย์เป็นไงถามลึกมากอะไรเงี้ย
อืม เออ
อืม
รู้สึกว่า enjoy moment มากก็อยากให้แบบตัวเราแบบ
อย่าง
happy อยู่แล้วแล้วก็อยากให้หนูนิวแบบ happy ด้วย enjoy ความสุขด้วย
อ่ะอย่างอย่างช้างเชิงที่ไปขี่นี่คืออยู่ในแพ็กเกจด้วยกัน
อืม
ช้างอยู่ในแพ็กเกจครับผม
อืม
เออเออ
อยู่ครับ
อืม
เอออ่ะหนูเป็นไงบ้างอ่ะ
แต่อ๋อแต่แต่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขี่นะครับแค่แค่ไป
เออแค่ไปถ่ายรูป
ใช่ไปถ่ายรูป
ใช่ครับให้อาหารแล้วก็ไปไปดูน้องเล่นน้ำครับ
เออ อ่า
แล้วน้องก็อยากอยากเล่าเรื่องนี้มาก
เออ
มันมีจังหวะหนึ่งที่ผมถ่ายรูปกับช้างและและคนคนดูแลช้างอ่ะคนดูแลช้างเป็นมันคือการศึกษาวิถีชีวิตช้างครับแล้วก็คนดูแลช้างแบบว่าบอกว่ากล้ามเนื้อในส่วนหูของช้างอ่ะ
หู
แข็งแรงมากแล้วผมก็เขาก็พูดมาแล้วก็เดินไปถ่ายรูปแป๊บนึงช้างตบบ้องหูผมเลย
อืม
หู
ครับปุ๊บ
ช้างกระพือกระพือหูครับแล้วเฮียก็โดน
แล้วก็หูอื้อ
เออ
ใช่
เป็นไงสงสารเฮียไหมคะภาพนั้น
จบแล้วครับ
ไม่เห็นครับ
อ๋อเราไม่เห็นเออ
ผมไม่เห็นครับเฮียมาเล่าแต่ผมไม่เห็นน่ะ
เออ
แต่ช้างน่ารักมาก
ถ้าเราเห็นตอนนั้นเราจะโอ๋เขาไหมคะ
ก็จะเข้าไปแบบอืม
เออเป็นช้างอีกตัว
เจ็บ
อ่า
หนึ่ง
เออถามถึงทริปทั้งหมดมีแบบตรงไหนที่เราประทับใจไหมเออมีทริปตรงไหนหรือกิจกรรมตรงไหนที่แต่ละคนประทับใจบ้างคะ
เออ อืม
อืม ก็จริงๆประทับใจทั้งทริปเลยครับ ทั้งแบบที่เฮียขับรถเอง ขับรถพาผมไปแบบทั่วไปไปเที่ยวตามจุดต่างๆของเชียงราย พาไปไปหาครอบครัวครับ แล้วก็มีอยู่อย่างหนึ่งก็ผมไม่เคยนวดมาก่อนเลยครับ
อืม
แล้ว
<laughs> ฟินฟิน
เฮียก็พาผมไปนวดครับที่รีสอร์ทนั่นแหละก็เป็นการนวดครั้งแรกของผมก็ได้นวดกับเฮียครับ
เออ เออ
อย่างนี้ก็ เป็น moment ที่
นอนนวดด้วยกัน
นะ
นอนนวดด้วยกันแล้วมีคนนวด
นอนนวดด้วยแหละหนูเออหนูจะใช้คำว่านวด
อืม
เฮ้ยแต่มัน
กับเฮีย
อ่ะก็อ๋อนอนนอนข้างๆกันครับ
<laughs> นอนด้วยกันนอนนวดคนละเตียงหนู
เอา ใช่ครับ
เออ เออเออ
เฮ้ยแต่บรรยากาศดีมากครับเพราะว่ามันเป็นแบบเขาไม่เปิดเพลงอะไรเลยแบบดื่มด่ำธรรมชาติ
อ่า
อืม
ใช่
ค่ะ
เสียงนกเสียงแมลงครับดี
ใช่
อ่ะอย่างทริปนี้เขาบอกว่าเธอเป็นพ่อบุญทุ่มเลยแสน
มาก
พอบุญทุ่ม
หนึ่งจริงไหม
พี่เอามาจากไหนแล้วเนี่ย
ฉันจะมีข้อมูล
พี่ส่งมา อ่ามันไม่ถ้าถ้าทริปจริงๆไม่ถึงครับ
เออ
แต่เราแค่ชอบหมอน
เออ
เฮียชอบหมอของรีสอร์ทครับ
ชอบหมอนที่นอน แล้วผมก็ซื้อมาเลยสามใบซื้อกลับ
เราซื้อกลับ ซื้อหมอนเขากลับ
ซื้อกลับหมอนสบายมาก
อืม เออ
ใช่
ซื้อให้นูนิวด้วยไหม
ก็ อยากได้ไหม
เปล่าครับเพราะว่าอืมเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขอครับ
ใช่ใช่ ถ้าขอก็จะให้เอาไหม
นะ
เพราะเฮียซื้อมาสามใบ
เออ
ใช่
อ่ะพี่ซีขออนุญาตถามตอนเนี้ยแฮชแท็กที่มันเคยดราม่ามันกลับมาอีกรอบนึงส่วนตัวเรารู้สึกไงบ้างคะ
ส่วนตัวเรารู้สึกไงเราเราได้ take action ไปแล้วเมื่อก่อนอันนี้สองสามปีนะครับผมรู้สึกไงก็จริงๆเราก็รู้สึกผิดอยู่แล้วในในสิ่งที่กระทำไปแล้วก็เรารู้สึกว่าคนคนมันก็มีสิ่งที่ผิดพลาดกันได้อยู่ที่คนคนนั้นจะเอาสิ่งเหล่านั้นมาพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นและเป็นคนที่ดีขึ้นไหม
อืมอืมอืม อืม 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 ไม่
แล้วเราก็จะระวังเรื่องคอนเทนต์อะไรมากขึ้นหรือการ
ไปถามพี่ออฟเลย
ปฏิบัติตัวในสิ่งที่ไม่ดีมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ไม่ไม่
ใช่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่
เขาอยากตอบเขาอยากตอบ
เรา take action ไปแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจแต่ถามว่าตอนนั้นเราขอโทษไปแล้วตอนนี้เราก็ยังขอโทษได้อีกครับถ้าทุกคนยังรู้สึกเราก็อยากจะพูดตรงๆว่าณตอนนั้นเราแบบเป็นเป็นเด็กอยู่อะ
อืม อืมอืมอืม
มันผ่านอะไรมาหลายอย่างแล้วก็คิดได้อะไรเงี้ยเพราะว่า
อืมอืม
ทุกคนก็จะมีการเจริญเติบโตของคนแต่ละคนไปเงี้ยอยู่ที่คนนั้นจะเอาความเจริญเติบโตนั้นจะไปในทิศทางไหนมากกว่า
อืม
ส่วนตัวในดูมันดิก็คุยเคลียร์เข้าใจกันแล้วก็อยากให้แบบทุกคนเข้าใจว่าสิ่งที่ทำไปก็ไม่ได้ตั้งใจแบบ
อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นใช่
อืมอืมจริงมันบั่นทอนเราไหมพอพอมันย้อนกลับมาอีกรอบนึงเงี้ยแบบทั้งทั้งที่เอ้ยเราเคยพูดแล้วเราเคยขอโทษไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพูดตรงๆว่าทุกเรื่องมันก็ <laughs> มันก็นิดนึงอยู่แล้วมันก็กระทบจิตใจอยู่แล้วเพราะละเพราะว่าเราเป็นคนอ่านคอมเมนต์หรือว่าพี่อ๊อฟเองหรือทุกคนเองอะไรเงี้ยมันก็ถามว่าบั่นทอนไหมมันก็มีบ้างเป็นปกติอยู่แล้วครับผมไม่งั้นเราไม่อยากไม่ถ้าเราไม่อยากเขาเรียกว่าอะไรอะไม่งั้นเราไม่ออกมาพูดอีกครั้งหนึ่งหรอกใช่ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจ
อืมอืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ใช่
อยากขอบคุณแฟนคลับหรือใครที่เขาอยู่เคียงข้างเราวันนี้บ้าง
โอ้ยก็ขอบคุณมากๆเลยครับผมที่เขาเรียกว่าอะไรมันก็จะมีคนที่รู้จักเราตั้งแต่แรก คนรู้จักใหม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนรู้จักใหม่ก็ยังไม่เคยแบบ รู้จักเรามาก่อนอะไรเงี้ยก็แฟนคลับเก่าๆเราก็แบบช่วยแบบเออ ก็เปลี่ยนไปแล้วนะแล้วก็คอยสนับสนุนแล้วก็
อืม
support ในสิ่งที่เออมันก็ ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็บอกดีสุดไม่ได้เพราะเราก็กำลังปรับปรุงตัวพัฒนาตัวเองอยู่เหมือนกันไม่ว่าในใน
อืม
ในผลงานหรือว่าในทุกด้านเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็ขอบคุณมากที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ข้อความดีๆที่แบบ push up ให้เรามี passion มากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่มีใครไม่มีใครชอบเรื่องดราม่าหรอกครับไม่อยากให้ทุกคนแบบเข้าใจผิดหรอกใช่
อืม อืมอืม
เราก็ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นครับ
นิวหนูให้กำลังใจพี่เฮียไงบ้างคะ พอมันเกิดเรื่อง
อืม ก็ <laughs> ก็กอดครับ
ว้า
<laughs> แล้วก็
ไหนไหนทำยังไงไหนทำยังไง
เออ
ไหนไหนอะทำไงอะ
ทำยังไงอ่ะ เฮ้ยไหนทำยังไงอ่ะเฮียอยากเห็นแล้วว่า
ไหนอะทำไง ทำไงอะ
อ่า
โอ้
อ่า โอเค ประมาณนี้เหรอกอดให้กำลังใจเขา
ครับกอดแต่ว่ากอดนานกว่านี้ครับ
เนี่ย
โอเคค่ะ